สวัสดีครับมาพบกับผม Dew freestyle นะครับ วันนี้มีโอกาสได้ผ่านมาทางนี้นะฮะก็แวะเอาสินค้านะครับที่ผมสั่งไว้นะฮะเป็นพัสดุนะครับ มารับที่ตรงหน้าบริษัท J&T นะครับเดี๋ยวตามผมมาครับว่าเป็นวัสดุอะไรครับ อยู่ใกล้ตรงนี้เลยนะ ตอนนี้ก็มีคนมาเอาหลายคนเลยนะครับท่านผู้ชมก็รอพักหนึ่งก่อนนะรอก่อน เป็นบริษัทเล็กๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาเอาบ่อยเนาะคือปกติแล้วเขาจะส่งมาที่บ้านนะครับ อันนี้คือมีโอกาสก็แวะมาเอาเลย แต่ก็ต้องรอสักพักหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าคนเยอะมากครับท่านผู้ชมเห็นไหมคนเต็มเลยนะครับ5 คน <laughs> รอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราได้รับพัสดุเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมๆกันนะฮะ
นี่
ถามว่าทำไมต้องแกะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีสินค้าชำรุดนะครับ เราสามารถเคลมได้ที่นี่เลยนะครับ
ถ้าเขาไปไม่เจอแล้วมันเก็บปลายทางก็คือเก็บไว้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเอา แต่ถ้ามันไม่แน่เขาก็วางไว้หน้าบ้านเหรอก็จะเข้าสวน
โอเค นี่ไม่ต้องใช้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะ
นี่นะคะ
ชึบ นี่เลยนะครับท่านผู้ชม คือสินค้า Dior นะครับ เรา สั่งซื้อนะครับในราคา 5,000 กว่าบาทนะตอนนี้โปรโมชั่นลดเหลือ 3,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ กันดูดีกว่าเนาะว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ
ใช่แล้วพ่อบอกให้ใช่ ลืม แล้วพ่อไม่ไปเก็บ โอ้เก็บมาแล้ว ก็เขียนใต้โพสต์ไว้แล้วแหละว่าพื้นที่ห่างไกลนะครับถุง ของเพิ่ม50 บาท
บอกที่ห่างไกลเพิ่ม50
บอกเราบางทีเขาก็ไม่บอกเรา
เขาไม่บอกหรอก
นะครับ เป็นกล่องแบบนี้นะเห็นไหม
ก็น้องด
โอเคูนะครับท่านผู้ชมยังไงก็
ดีเจออย่างนี
ติดตามผมใน้คลิปต่อไปนะครับ
โดนใจ เรียมเร เรไรอะไรจะปานนั้น อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ให้กันได้รักสักวันยอมหมดเลย